เพชรสีเหลืองระดับตำนานของทิฟฟานี่ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วครับ และคุณยังสามารถเข้าไปชมได้อีกด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมนิทรรศการสุดพิเศษที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยจากแบรนด์ Tiffany Co แบรนด์เครื่องประดับและอัญมณีสุดหรูจากอเมริกา งานนี้มีชื่อว่า Legendary Legacy ครับ ซึ่งในงานก็จะมีจัดแสดงงานจิวเวลรี่ที่เป็นประวัติศาสตร์ของแบรนด์ทิฟฟานี่ซึ่งก็รวมถึงจิวเวลรี่ชิ้นที่เป็น iconic ของแบรนด์ทิฟฟานี่อีกด้วยครับ โดยในนิทรรศการจะเป็นการเอาผลงานหลาย ๆ ชิ้นของคุณชองชลัมเบอร์เจ ดีไซเนอร์ระดับตำนานและเคยร่วมงานกับ Tiffany Co มาจัดแสดงครับ โดยที่งานก็จะจัดแสดงเป็นหลาย ๆ ห้อง แต่ละห้องก็คนละธีม แล้วก็จะมีผลงานของคุณชองจัดแสดงในแต่ละห้องครับ ก็มีชิ้นที่น่าสนใจอยู่หลากหลายชิ้นเลย อย่างเช่นสร้อยคอเส้นนี้ สร้อยเส้นนี้มีชื่อว่า Head and Flower ประกอบด้วยซัฟไฟร์สีเหลืองทรง cushion ถึง 22 เม็ด แล้วก็ประดับด้วยเพชรสุดละลานตา แล้วก็มีการใช้ turquoise ล้อมเพชรเป็นรูปดอกไม้ การวางพลอยวางเพชร และลวดลายของตัวเรือนที่ทำออกมาลงตัวมากๆ แล้วก็ยังสวยงามไร้กาลเวลาอีกด้วยชิ้นต่อมาที่น่าสนใจก็คือเข็มกลัดรูปช้างชิ้นนี้ เข็มกลัดชิ้นนี้มีชื่อว่า Elephant Head ซึ่งช้างถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพละกำลัง ความอดทนและอำนาจของพระมหากษัตริย์ จากการตีความทั้งหมดคุณชองได้ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของเข็มกลัดชิ้นนี้รังสรรค์ด้วยเทคนิคเคลือบลงยาสีสันสดใส ประกอบกับอัญมณีหลากหลายชนิดก็งานช่างทองสุดปราณีตทำให้ชิ้นงานชิ้นนี้เปี่ยมไปด้วยความหนักแน่นครับ ผลงานชิ้นถัดมาถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่โด่งดังของคุณชองชาลัมเบอร์เจเลยครับ โดยเป็นเข็มกลัดที่ชื่อว่า Bird on a Rock เปิดตัวครั้งแรกในปี 1965 และดีไซน์นี้ถือเป็นผลงานการออกแบบสุด iconic ของคุณชองเลย รวมถึงเป็นดีไซน์ที่เป็นภาพจำของแบรนด์ Tiffany Co อีกด้วยครับ โดยดีไซน์ของเข็มกลัดจะเป็นนกเกาะบนอัญมณี ซึ่งในผลงานชิ้นนี้จะเป็นซีตรินหนัก 61 กะรัตและตรงตัวนกก็เป็นทองประดับด้วยเพชรครับ ซึ่งดีไซน์นี้สื่อถึงความสุขเสรีภาพและความเป็นไปได้ครับ ชิ้นถัดมาชิ้นนี้ถือเป็นชิ้นไฮไลท์ที่สุดในงานนี้เลย แล้วก็เป็นชิ้นที่ผมชื่นชอบมากที่สุดอีกด้วยครับ ชิ้นนี้คือ The Tiffany Diamond เข็มกลัดชิ้นนี้ประดับด้วยเพชรสีเหลืองขนาด 128.54 กะรัต โดยเพชรสีเหลืองเม็ดนี้มีชื่อว่า The Diamond King เป็นหนึ่งในเพชรสีเหลืองแฟนซีที่มีขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก เพชรเม็ดนี้ถูกขุดค้นพบในแอฟริกาใต้ในปี 1877 ซึ่งเดิมทีมีน้ำหนัก 287.42 กะรัต ก่อนที่จะถูกนำมาเจียระไนเป็นทรง cushion brilliant cut เหลือน้ำหนัก 128.54 กะรัต เข็มกลัดชิ้นนี้นอกจากจะประดับด้วยเพชรระดับตำนานเม็ดนี้แล้ว ดีไซน์ของเข็มกลัดก็สวยงามไม่แพ้กันครับ โดยดีไซน์จะเป็นนกที่กำลังโบยบินรอบเพชรเม็ดนี้ ซึ่งแสดงถึงศิลปะแห่งจินตนาการอันไร้ขอบเขตของทิฟฟานี่ ซึ่งใช่ครับดีไซน์ของเข็มกลัดชิ้นนี้ก็ได้ถูกพัฒนามาจาก Bird on a Rock นั่นเอง ซึ่งใครเห็นก็ต้องรู้ว่าดีไซน์แบบนี้มาจากทิฟฟานี่แน่นอน เพราะเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ชัดมากครับ โดยตัวเข็มกลัดใช้เวลากว่า 2,000 ชั่วโมงในการรังสรรค์ขึ้นมา เพชรแต่ละเม็ดถูกฝังด้วยความประณีต ซึ่งรวมแล้วมีน้ำหนักกว่า 75 กะรัต ประกอบด้วยเพชรลาว brilliant 1,220 เม็ด เพชรทรงไข่ 35 เม็ด ซัฟไฟร์สีชมพูทรงกลมอีก 10 เม็ด ออกมาสวยมากๆครับ ถือเป็นเข็มกลัดที่สวยและสะกดสายตามากจริงๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในงานนิทรรศการที่ผมเอามาให้ชมนะครับ เพราะในงานมีการจัดแสดงเครื่องประดับหลากหลายชิ้นมาก ถ้าใครสนใจสามารถไปรับชมได้นะครับ งานนี้จัดแสดงตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมจนถึงวันที่ 7 กันยายน 68 ที่ห้างวันแบงคอกครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems มาด้วยนะครับ